สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเด้อครับ มื้อนี้มาพบมาพ้อเนาะครับ กับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่ง คือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้ผมสิมาอัปเดตข่าวเนาะครับพี่น้อง เป็นข่าวของทาง FC คุณแพรวพราวนะครับ เรียกได้ว่างานเข้าอีกแล้วเนาะครับ เว้าแล้วกะเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับ FC แพรวพราว โดนคุณเกริกฟ้อง ไม่มีเงินจ่ายอีกแล้ว ล่าสุดต้องยอมทำแบบนี้ ป๊าด แม่นเฮ็ดอีหยังอีกเนาะ บัดทีนี้พี่น้องนะครับ เดี๋ยวผมเว้าสู่ฟังเด้อครับผม กะคือว่าแบบนี้นะครับ ล่าสุดเลยนะครับ ทางเพจอีกี้นะครับพี่น้อง เพิ่นได้ออกมาโพสต์นะครับผม ก่อนอื่นขอขอบคุณข้อมูลข่าวสารนะครับ จากเพจอีกี้ของแท้แอปแอแอปแอนะครับผม เพจอีกี้โพสต์ไว้แบบนี้ครับ โพสต์ว่า ป้าอิ๋ว แฟนคลับหมอลำชื่อดังนะครับ เดินทางมาศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกนะครับ ศาลอาญาเลยเด้อครับพี่น้องนะครับ แบบไร้ทนาย ไม่ทำเรื่องประกันตัวนะครับ อยากให้เห็นใจ อยากไกล่เกลี่ยและขอโทษนะครับ ก็คือว่าง่ายๆพี่น้อง บ่มีเงินจ้างทนายนะครับ แล้วก็บ่ได้เฮ็ดเรื่องประกันตัวพร้อม เพราะว่าบ่มีเงินนั่นแหละครับพี่น้อง แล้วกลับมาขอความเห็นใจ อยากไกล่เกลี่ย อยากขอโทษทางคุณเกริกนั่นแหละครับพี่น้อง ซึ่งประเด็นนี้มันเกิดจากที่ก่อนหน้านี้นะครับพี่น้อง ที่ทางคุณแพรวพราวนะครับ ก็คือได้มีการฟ้องทางเพจอีกี้เห็นบ่ครับว่าเป็นคุณเกริกนะครับพี่น้อง แล้วก็ทางป้าอิ๋ว ซึ่ง FC หลายๆท่านนะครับสิฮู้จักนะครับ เมื่อก่อนทางเพจยายอัญชันนะครับพี่น้อง ป้าอิ๋วคนนี้แหละครับ เวลาเขาไปด่านะครับ สิพิมพ์อย่างยาวเลยครับ เป็นกระดาษ A4 จน FC นะครับ หลายๆคนเอิ้นว่าป้า A4 นี่แหละครับพี่น้องนะครับ ด่าบอสบิ๊ก ด่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่อย่างคักเลยนะครับ แล้วก็ด่าทางเพจอีกี้พร้อมนะครับ แล้วก็ล่าสุดแม่นบ่ครับ พอทางคุณเกริกเพิ่นชนะคดีนะครับ เพิ่นก็ฟ้องกลับนะครับพี่น้อง แล้วก็ป้าอิ๋วนี่แหละครับ ก็โดนฟ้องกลับพร้อม เพราะว่าไปกล่าวหานะครับว่าอีกี้แม่นบ่ครับ ว่าคุณเกริกนะครับเป็นเจ้าของเพจอีกี้ประมาณเนี่ยพี่น้องนะครับ บัดที่นี่พอโดนฟ้องก็บ่มีเงินพี่น้อง ก็มาขอความเห็นใจนะครับ มาขอโทษอยากไกล่เกลี่ยนะครับ ล่าสุดนะครับ ทางเพจอีกี้ก็ได้ออกมาโพสต์อีกพี่น้อง แล้วก็เป็นการแชร์ข้อความที่ทางป้าอิ๋วนะครับ ได้ไปโพสต์ขอโทษไว้นะครับพี่น้องนะครับ เพจอีกี้ก็โพสต์ว่าตามนั้นสติเยอะๆ ไม่ต้องไปด่ากันต่อนะนะครับ แล้วก็เป็นการแชร์โพสต์ แต่ว่าชื่อนี่ผมขอปิดไว้เด้อพี่น้อง ทางป้าอิ๋วนะครับก็ขอโทษว่า ข้าพเจ้าขอโทษคุณเกริกไกร อันสน ที่ได้ไปโพสต์กล่าวหาว่าเป็นเจ้าของเพจอีกี้ โดยที่ไม่ใช่ความจริงแต่อย่างใดนะครับ และไม่ใช่ข้อเท็จจริงที่แน่ชัด ไม่ได้รู้ความจริง และจะใช้โซเชียลอย่างมีสติ ว่าซั่นเด้ครับพี่น้อง สิใช้โซเชียลอย่างมีสตินะครับ และต้องขอโทษคุณเกริกไกร อันสนจากใจนะครับ แฮชแท็กปกป้องคนที่รัก คนที่ชอบได้ แต่ต้องโพสต์อย่างมีสติ มองภาพใหม่คุณเกริกไกรเขาก็เป็นคนดีนะ ว่าซั่นครับพี่น้อง กะเฮาก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นไปไกล่เกลี่ยกันเรียบร้อยไปเนาะครับพี่น้อง แต่ว่าทางเพจอีกี้ก็ได้ออกมาบอกแล้วว่าสติเยอะๆนะครับ แล้วทางป้าอิ๋วก็ได้ออกมาโพสต์ขอโทษเรียบร้อยนะครับพี่น้องนะครับ แล้วหลังจากนั้นพี่น้องก็สิมี FC นะครับเข้าไปคอมเมนต์เยอะแยะมากมายเลยนะครับ คอมเมนต์นี่ไปในทิศทางเดียวกันนะครับพี่น้อง เดี๋ยวผมอ่านสู่ฟังบางช่วงบางตอนนะครับ FC ท่านนี้บอกว่า เก่งให้เหมือนตอนด่ากี้ค่ะป้า ที่ด่ากี้ นี่ทำเหมือนเขาเป็นตอไม้ จะว่าด่ายังไงก็ได้เหรอ อย่าไกล่เกลี่ยนะกี้นะครับ อันนี้เป็นความคิดเห็นของ FC นะครับ ท่านนี้ก็บอกว่า อีตัวแสบด่าเขาเพราะปาน เคยเป็นเมียเขาเอง อีนี่มันร้ายนะครับ แล้วก็อีกสองท่านพี่น้อง ท่านนี้ก็บอกว่า ตอนด่าสนุกปาก ไม่อยากเสียเงินค่าประกัน อยากให้ฝ่ายเสียหายเห็นใจ ตอนด่าก็ช่วยเห็นใจคนอื่นด้วย เอาให้เข็ด เดี๋ยวก็ทำอีกนะครับ แล้วก็ท่านสุดท้ายท่านนี้ก็บอกว่า เฮ้อ หนักใจแทนเนาะ นี่แหละ เขาถึงได้ว่าก่อนที่จะทำอะไรลงไป ให้ใช้สมองและสติคิดให้ดีซะก่อน อย่าใช้แต่อารมณ์ส่วนตัวแสดงออกมา นี่คือผลของการกระทำของตัวเองนะครับพี่น้อง ก็เป็นความคิดเห็นบางช่วงบางตอนนะครับ เพจอีกี้ก็ได้ออกมาโพสต์เตือนสติพร้อมนั่นแหละครับ ว่าเฮ็ดหยังก็ให้ใช้สติประมาณ ขอไปครับ ประมาณนี้ครับ ซึ่งทางป้าอิ๋วก็ได้ออกมาโพสต์ขอโทษคุณเกริกนะครับ คุณเกริกไกรนะครับ ที่ได้เคยไปกล่าวหา ประมาณนี้พี่น้องนะครับ พี่ๆน้องๆ มีความคิดเห็นจังใดกะคอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อครับผมนะครับ เดี๋ยวเจอกันใน EP ต่อๆไปครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ